สวัสดีครับ พ่อลุงพรคนเดินป่าแล้วนะครับ วันนี้เดี๋ยวลุงพรจะมา ให้ดูต้นนี้นะครับ อันนี้คือต้นพลูฉีกนะครับพลูฉลุนะครับพลูฉลุนะครับ แต่ว่าภาษาอังกฤษนั้นลุงพรไม่รู้จักว่าชื่ออะไรนะครับ แต่เพื่อนก็น่าจะรู้จักกันดีนะครับ อันนี้ที่ว่าลุงพรได้แยกเอาไว้ประมาณสัก เดือนกว่าๆเนาะ ทีนี้ลุงพรก็จะเอามาแยกต่อนะครับ เพื่อที่จะขยายพันธุ์ต่อนะครับ แต่ลุงพลคิดว่าช่วงนี้ของเพื่อนๆก็น่าจะมีกันเยอะนะครับ เพราะว่าต้นไม้นี่เขาเล่นกันอยู่นานแล้วด้วยนะครับ เดี๋ยวลุงพลจะมาสาธิตในการตัดชำนะครับ ตัดชำนะครับ ตัดชำแบบง่ายๆนะครับ เดี๋ยวลุงพลจะตัดนะครับ จะตัดชำกระถาง ให้ได้กระถางหนึ่งหลายต้นนะครับ เป็นกอนะครับ อันนี้แต่ว่ามันเสียดายใบนี้ แมลงมันกินนะครับแมลงมันกินเยอะมากว่าลุงพลต้นไม้มันเยอะนะครับ ต้นไม้มันเยอะทีนี้ดูไม่ทันนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวลุงพลจะตัด นี่มันก็เลื้อยยาวนะครับ แต่มันไม่ได้ด่างนะครับตัวนี้ไม่ได้ด่างนะครับ พลูฉลุตัวนี้ไม่ได้ด่าง เดี๋ยวลุงพลจะ ตัดนะครับ ลุงพลก็ เอาไปง่ายๆเลยนะครับ ลุงพลก็จะตัดกับใบมีดโกนนะครับ จะตัดกับใบมีดโกนเพราะมันบางและมันคมด้วย เนื้อมันจะได้ไม่ช้ำนะครับ ของนี้มันนิ่มๆนะครับ มันนิ่มต้นมันนิ่มตัดได้ง่าย ใช้มีดเล็กๆแบบนี้ก็ได้นะครับ บอกได้ว่า มันได้ผลดีที่ว่าต้นมันไม่ช้ำนะครับ ที่รอยตัดครับโอเคครับเดี๋ยวเราจะตัดตัวนะครับเราจะตัดข้อนี้เลยนะครับ ข้อนี้เขามีรากอยู่นะครับเขามีรากอยู่เราควรตัดเลยนะครับ เอาไว้ให้เขาแตกใหม่อีกข้อนึง เอาง่ายๆเลยครับ ดึงขึ้นมาเลยครับราก มันลงรากเร็วมากเลย เห็นไหมครับ มันลงรากเร็วมากเลยนะครับ เร็วมาก เดี๋ยวผมก็จะตัดต่อนะครับ ตัดฝังให้ได้กระถางหนึ่ง นี้ลุงพลจะตัดสองข้อนี้ลุงพลจะตัด มันชิดกันเกินนะครับลุงพลจะตัดเป็น3ข้อนะครับ3ช่วงนะครับ นี้ครับ ตัดแค่นี้ก็พอลุงพลไม่ได้เดินป่าแล้วนะครับ ช่วงนี้พอดีติดธุระนะครับ ติดธุระมากเลยช่วงนี้ไม่ได้เข้าป่าเลย เพื่อนได้ดูธรรมชาติกันนะครับ แต่ว่าลุงพลก็เห็นต้นนี้มันยาวอยู่ ก็เลยเห็นนั่งอยู่ นั่งคอยเพื่อนอยู่ ก็เลยมาตัดดูนะครับ ตัดเลยครับ ตัดขาดเลยครับ ชึบ เห็นไหมครับ ตัดขาดเลย เดี๋ยวนี้เขาก็จะมีแตกขึ้นมาตามข้อนี้นะครับ นี้เอา2ใบเลยดีกว่านะครับ ก็ข้อนี้ก็ตัดอีกทีนึงนะครับ เอาไว้ยอด2ใบนะครับ เอาไว้ยอดนี้2ใบ อันนี้เราก็ตัดอีกข้อหนึ่งนะครับอันนี้ก็ได้มาอีกตาหนึ่งนะครับ ก็มีรากอยู่รากก็เดินดีอยู่นะครับ รากก็เดินดีมากเลย โอเคนะครับ ตัดต่อนะครับ ชุบนะครับ ตัด ได้เป็น3ชิ้นนะครับ นี้ถ้าคนที่ว่าก็จะปลูกต้นเดียวก็ได้นะครับได้3กระถางนะครับแต่ว่ามันไม่สวยมันจะไม่มีกอพุ่มนะครับไอ้ต้นนู้นก็ใหญ่แล้วเหมือนกันต้นแม่ก็ยังไม่ได้ตัดนะครับโอเคนะครับวางไว้ก่อนนะครับวางไว้ก่อนก็จะมาตัดอีกต้นหนึ่ง นะครับเพราะว่ามันยาวแล้วมันยาวแล้ว มันยาวแล้วนี่เดี๋ยวเราจะตัด1ข้อ2ข้อ ก็3ข้อเหมือนกันนะครับตัด3ข้อเหมือนกัน นะครับ ตัดแค่นี้เลย ไม่ต้องเสียดายนะครับไม่ต้องเสียดายเดี๋ยวก็แตกขึ้นมาให้ใหม่ เพราะว่าต้นแม่ของผมก็ตัดโอ้ยเยอะมากแล้ว นะครับแต่ว่าเพื่อนๆที่เลี้ยงเอาไว้ให้มันขึ้นหลักก็ได้นะครับขึ้นหลักก็สวยอยู่ปล่อยเขาขึ้นหลักไปเลย นะครับปล่อยขึ้นหลักเลยแต่ถ้าแม่ขึ้นหลักเราจะแต่งให้มันเป็นกอเป็นกอก็ได้นะครับตัดแต่งให้มันเป็นกอแล้วก็เอาไปไว้ ในบ้าน เป็นไม้ฟอกอากาศนะครับก็ได้เหมือนกันอยู่ในร่มได้นะครับ อยู่ในร่มได้ใส่กระถางแล้วก็รองก้นกระถางอย่าให้น้ำรั่วก็โอเคนะครับ นี่เราจะตัดอีก1 2 3 4อันนี้ได้4นะครับแต่ลุงพลคิดว่าลุงพลจะตัดสัก2ข้อพอ นะครับตัดสัก2ข้อพอ ให้มันแตกกอให้มันแตกกอเยอะนะครับกระถางหนึ่งมีประมาณ 5-6 ต้นมันจะดูสวยกว่านะครับพอขึ้นยอดมาเราตัดขึ้นยอดมาเราตัดทีนี้มันแตกมันสวยกว่านะครับ พอตัดกลางนี้เลยดีกว่าความจริงตัดนี้ก็ได้นะครับ ตัดนี้ก็ได้ได้อีกตรงนี้1ต้นนี่ก็1ต้น พอตัดนี้ตรงนี้ก็ตัดได้2ยอดก็ไว้ได้แล้วนะครับแต่ว่าลุงพลเอาไว้3ใบกับ ข้อนี้ดีกว่านะครับทำเป็น2ข้อพอนะครับ2ข้อพอ นะครับตัดง่ายๆนะครับ ตัดเสร็จแล้ว อันนี้ก็ได้ใส่ในรวมกระถางเดียวกันนะครับเมื่อกี้3อันนี้2เป็น5มันสวยนะครับพอเราตัดแบบนี้มันเรามาใส่รวมๆกันเยอะมันก็จะสวยมันจะเป็นกอพุ่มนะครับ และที่สำคัญเลยนะครับ อย่าลืมนะครับ ปูนแดงฆ่าเชื้อรานะครับ ไอ้รอยที่เราตัดเอาไว้เห็นนะครับ ที่เราตัดเอาไว้ เราก็มาป้ายปูนแดงสักหน่อยหนึ่ง ครับ ป้ายปูนแดง นะครับ ฆ่าเชื้อรานะครับมันจะได้ไม่เน่านะครับเพราะว่าปูนนี้มันจะทำให้แห้งแล้วก็มันก็แข็งตัวนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่ทานี่บางทีมันอาจจะเปื่อยลงไปเปื่อยลงไปนั่นก็มีส่วนอยู่เหมือนกันนะครับ มีส่วนอยู่นะครับเดี๋ยวก็ไว้ให้แห้งนะครับรอไว้ให้แห้ง ไอ้ตัวนี้เราก็ทาครับ กันเชื้อราเข้าเหมือนกันเพราะว่าก็ต้องฝังดินอยู่นะครับก็ทาไว้ ครับ เอากันแบบง่ายๆนะครับแบบง่ายๆเลย แบบง่ายๆเลยของลุงพลชิวๆ ทำอะไรทำแบบง่ายๆแต่ก็ติดทุกต้นนะครับ ลุงพลจำต้นไม้ส่วนมากจะติดทุกต้น ดูต้นนี้ก็เหมือนกันครับ ต้นนี้ที่ว่าลุงพลถ่ายลงคลิปกันก่อนที่ว่าต้นปุดด่าง กำลังให้ลูกมาอีก2แล้วครับ2ต้นนู้นหายไปหมดแล้วนะครับต้องให้ลูกมาใหม่แล้ว เดี๋ยวรออีกประมาณ 3-4 ใบ ประมาณ4ใบเดี๋ยวรากเขาเดินเราก็แยกได้นะครับ รากก็เดินเราแยกตอนนี้ยังแยกไม่ได้ครับก็ยังไม่มีรากนะครับก็ยังไม่มีราก ยังแยกไม่ได้อยู่ ต้องรออีกประมาณ เดือน2เดือนกว่าจะแยกได้เพราะมันช้านะครับต้นนี้มันช้า แต่ว่าใบก็ไม่ทิ้งใบนะครับดูครับใบแรกนี่ยังไม่ทิ้งเลย แต่ว่าจริงๆแล้วลุงพลตัดทิ้งใบแรกอันนี้ใบที่2ก็ยังไม่ทิ้งเลยเห็นไหมครับ สวยอยู่นะครับให้กำลังให้ลูกมา2นี่ด่างสวยด้วยครับต้นลูกต้นนี้นะครับ ด่างสวยมากเลย ด่างเหลืองนะครับด่างเหลืองอันนี้เราก็ทาไป นะครับ ทาปูนแดงนะครับ ปูนแดงปูนขาวก็ได้นะครับปูนกินหมากนะครับปูนกินหมาก ไม่ใช่ปูนที่ว่าเอามาทำก่อสร้างไม่ใช่นะครับ ปูนกินหมากนะครับ ทาทิ้งเอาไว้สักพักหนึ่ง เดี๋ยวเขาก็แห้งนะครับ เราทาเสร็จ ทาไปก่อนเห็นไหมครับเห็นไหมครับ เอาแบบชิวๆนะครับของลุงพลทำแบบง่ายๆ ไม่พิถีพิถันเยอะแต่ก็ติดทุกต้น จำขายมาโอ้ยเยอะเป็นร้อยแล้ว ไม่มีตายสักต้นเลย ติดง่าย แต่อ้วนสมบูรณ์ก็ อยู่ที่ดินปลูกนะครับ ทีนี้เสร็จแล้วเราก็วางไว้ให้แห้งก่อนนะครับ วางเอาไว้ก่อนนะครับ โอ้ใบไม้เยอะนะครับบ้านลุงพร ใบยางลมพัดใบยางเข้ามานะครับ นี่เราก็วางไว้ให้แห้งก่อนนะครับ ที่สำคัญเลยเราก็มาผสมดินนะครับ ผสมดินสูตรดินของลุงพรนะครับเดี๋ยวพรให้ดู นี่ครับ มีส่วนผสม ของพรก็มีดินซื้อนะครับ มีดินกระถุงดินตลาดนะครับดินซื้อใส่ถุงมาก็มีขี้วัว นะครับของพรมีขี้วัว แล้วก็ มีคู่ขี้วัวแล้วก็มีอะไรอีกอะ มีขุยมะพร้าวสับ ขุยมะพร้าวบดนะครับบดละเอียดผสมกันเลยนะครับถ้ามีแกลบได้ก็ดีนะครับทีนี้เราก็มาใส่นะครับ เอามาใส่เลย มีเจ้าไวร้ายด้วย ติดมากับขี้วัวนะครับ ใส่ไปเลยครับ ของบางคนก็ใส่ขุยมะพร้าวเยอะของพรใส่ไม่เยอะนะครับเพราะว่าอันนี้ใส่ขี้วัวนี้มันจะสมบูรณ์กว่า ต้นอ้วนด้วยนะครับต้นอ้วนด้วย มันอยู่หน้าบ้านของพรไม่ได้ให้ดูตัวนี้มีอยู่3กระถางเองนะครับ3กระถางเองที่ว่าลุงพรแยกเอาไว้ที่เหลือลุงพรขายเกลี้ยงเลย นะครับช่วงนี้มันขายไม่ได้อยู่คนไม่เล่น <laughs> นะครับเพราะว่าคนก็เริ่มมีกันเยอะแล้วนะครับคนก็เริ่มมีกันเยอะแล้วโอเคนะครับ ใส่ไว้แค่นี้ก่อน นะครับใส่ไว้แค่นี้ก่อน แต่ว่าจริงๆแล้วต้นแม่นี่บนจะมีแกลบด้วยนะครับ เห็นไหมครับจะมีแกลบอยู่ด้วย แต่ว่าต้นนี้ลุงพรแกลบมันหมดนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวลุงพรจะมันแห้งแล้วมันแห้งแล้วมันแห้งแล้วเดี๋ยวลุงพรมาใส่ให้ดูครับ เห็นไหมครับ เอามาใส่เลยทำเป็นกอนะครับทำเป็นกอให้ได้หลายต้นกระถางหนึ่งประมาณ5ต้นนะครับนี่พรใส่ก็กล่าวว่าจะเป็น5ต้น5ต้นพอขึ้นยอดมาเราก็ตัดให้เขาแตกก็เป็นกอพุ่ม โอ้ตัวนี้รากยาว รากยาวต้องม้วนหน่อยนะครับม้วนหน่อย ใช้ดินนี่แหละครับแน่นอนดินผสมขี้วัว มันขึ้นดีกว่าของบางคนก็ไม่ได้ใช้ดินขี้วัว นะครับ ก็ใช้ไอ้กาบมะพร้าวเยอะ เหมือนปลูกไอ้มอนเตอร่านะครับ แต่ของวันนี้ ขี้วัวเป็นหลักนะครับ สูตรของลุงพรขี้วัวเป็นหลัก สวยมากเลยเห็นไหมครับเห็นไหมครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ น่าจะเห็นเนาะ โอเคใส่ไปเลยครับ ก็จะได้เป็นกอพุ่มกอใหญ่นะครับเป็นกอใหญ่ ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวรากก็เดินเร็ว เพราะดินเรามันชื้นอยู่เห็นไหมครับ ต้นนี้ยาวเอาไว้ตรงกลางเลย ครับปักไว้ตรงกลางเลย นะครับ ปักไว้ตรงกลางเลย ก็มีอีก ต้นหนึ่ง ต้นนี้รากก็ยาวอยู่นะครับรากยาวอยู่ ม้วนรากไปเลยไม่เป็นไรเดี๋ยวก็วิ่งได้นะครับ ก็วิ่งได้ เอากันแบบง่ายๆนะครับ เอากันแบบง่ายๆทีนี้ก็ ใส่ดินเลยครับใส่ดินเพิ่มนะครับใส่ดินเพิ่ม ใส่ดินเพิ่มเข้าไป แค่นี้เองครับ ใส่ดินเข้าไป นะครับใส่ดินเข้าไป แต่งหน่อยให้เขายืนตรงๆขึ้นมาหน่อย นะครับ แบ่งให้เขาเดินตรงขึ้นมา อันนี้เป็นไม้ฟอกอากาศได้ดีมากเลยนะครับเอาไว้ในบ้านนะครับ วางไว้บนโต๊ะทำงานอะไรก็ได้นะครับวางไว้บนโต๊ะทำงานก็ได้ สวยมากเลยครับ ถ้าได้ของด่างมันก็สวยแต่ราคามันสูงกว่านะครับเราเล่นของที่ราคาไม่สูงนะครับ โอเคนะครับ เมื่อก่อนพลซื้อมาต้นหลายบาทอยู่นะครับแต่เดี๋ยวนี้มันถูกแล้วมันถูกแล้ว ที่ลุงพลขายก็ไปต้นละ100แต่ลุงพลซื้อมาไม่ใช่นะครับ ซื้อต้นแม่มาหลายร้อยอยู่ ตอนที่ว่า เขากำลังฮิตกันอยู่นะครับกำลังนิยมแต่ช่วงนี้กระแสต้นไม้ก็ค่อยร่วงลงนะครับ ขนาดแดงอินโดยังร่วงเลยนะครับ แดงอินโด ร่วงเยอะมากเลยตอนนั้นลุงพลซื้อต้น 7,000 เดี๋ยวนี้เหลือต้น200-300 300-400 500นะครับต้นหนึ่ง ต้นเล็กๆนะครับต้นเล็กๆเนื้อเยื่อก็ 7,000นะลุงพลซื้อ แต่เดี๋ยวนี้ไม่ถึงแล้ว เหลือต้นไม่กี่บาทแล้วนะครับโอเคครับ เห็นไหมครับ แค่นี้ก็จบสวย อันนี้ก็ เอาไว้โต๊ะทำงานได้เลย นะครับไว้โต๊ะทำงานได้เลยใส่รองกระถาง ใส่น้ำลงไปเดี๋ยวเขาก็จะดูดน้ำดูดดินดูดน้ำขึ้นมาเลี้ยงรากนะครับแค่นี้ก็สวยแล้ว นะครับ เอาแบบง่ายๆ เอาแบบง่ายๆเลยครับของลุงพร โอเคนะครับ ใครว่ายังไงคลิปนี้ก็ แค่นี้ นะครับ สวยเลยนะครับ สวยเลยเป็นกอพุ่มเดี๋ยวก็แตกยอดขึ้นมานะครับพอได้มา 3-4 ข้อเราก็ตัดไปชำใหม่อันนี้ก็บานออกก็สวย นะครับแค่นี้เองง่ายๆนะครับ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้บนว่า จบแค่นี้ก่อนนะครับอย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามพรด้วยนะครับคนที่ยังไม่ติดตามนะครับ แต่ถ้าติดตาม กดติดตามแล้วหลวงพรคิดว่าเดี๋ยวหลวงพร เดี๋ยวหลวงพรจะแยก ชำต้นนี้ให้ดีกว่านะครับ พอจะส่งต้นนี้เลยดีกว่า คนที่ยังไม่ส่งรายชื่อก็ส่งเข้ามาคนสำหรับคนที่ยังไม่มีนะครับถ้าคนที่มีแล้วก็ไม่เป็นไรไม่ต้องสั่งไม่ต้องคอมเมนต์มาต้องส่งชื่อมาให้สำหรับคนที่ยังไม่มีนะครับ หรือว่าส่งมาก็ได้เผื่อว่าเดี๋ยวพรแจกต้นอื่นเดี๋ยวจะได้ลุ้นกันต่อไป นะครับ เดี๋ยวต้นนี้เดี๋ยวพรแยกก่อน เผื่อฟลุกเดี๋ยวพรจะแจกต้นนี้สักต้นต้นนี้หายากมากเลยนะครับ ต้นนี้ เห็นนะครับ เป็นไม้ป่าที่ว่าหายากมากเลยต้นนี้ มีน้อยมากลุงพรได้มาแค่ต้นนี้ต้นเดียวตอนนั้น3 ใบ 4 ใบ 5 ใบนะครับเตี้ยแค่ประมาณนี้ได้ ลุงพลก็มาเลี้ยงได้หน่อนี่เป็นหน่อที่4แล้วนะครับ หน่อที่5ก็ได้3หน่อพลขายไปแล้ว นะครับนี่เป็นหน่อที่4อันนี้หน่อเพิ่งขึ้นมาหน่อที่5ให้ลูกเร็วมากนะครับเลี้ยงประมาณ8 เดือน ไม่ใช่ใช่ประมาณ8 เดือน ให้ลูกมาแล้ว5 ต้น เดี๋ยวคนก็ เอาไปเลี้ยงต่อเดี๋ยวไม่กี่วันเขาก็ให้หน่อมา นี่ก็ขยายพันธุ์ขายได้ต่ออีกอันนี้นิ่งแล้วนะครับด่างนิ่งทุกต้นเลยนะครับด่างทุกต้นเลย ด่างทุกต้นครับด่างทุกต้นแล้วก็ทุกใบด้วยลูกที่ออกมานะครับแต่ต้นแม่นี่อาจจะด่างไม่สวยหน่อยด่างซีกเดียว นะครับต้นแม่นี่อาจจะด่างซีกเดียวแต่ต้นลูกนี่ด่างทั้งสองด้านเลยเห็นนะครับสวยมากเลย ด่างทั้งสองเลยนะครับด่างเหลืองนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ต้องพูดว่าแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับเดี๋ยวว่าจะมีต้นอะไรที่ว่าคนไม่ได้บ่ายเดี๋ยวมันจะมาแยกต่อหรือว่าลุงพรจะเที่ยวบ่า นะครับจะได้ชมกันอีก โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผมพบกันในคลิปหน้าครับ